ตาลดดดาเทีอาเเพื่ทจะอทูนไรงวดเปลอกจงวเทไรดูอีเดลเขาเปิดตัวไล่พอดพอดีบาเวทีจะออกวเลยนะแต่ใครเทแต่ครก็ต้ขี้ชี thì khác khi chi kí chi bù lần này sao ó một đi ra đây à quê khi, sụt và hết nữa ừ này ừ,